ชีวิตการทำงานนี่มันก็มีเรื่องท้าทายอารมณ์เราได้ตลอดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ กับศิลปะของการอยู่ให้รอดในที่ทำงาน มาดูกันว่าเราจะรับมือกับเรื่องปวดหัวพวกนี้ยังไงได้บ้าง เคยไหมครับ ความรู้สึกที่แบบ โอ๊ย เหนื่อยกับคนที่ทำงานจังเลย ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้กันนะ คือมันเป็นเรื่องที่แทบจะเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆ พอเราก้าวเข้ามาในโลกของการทำงานปุ๊บ เจอเลย แล้วไอ้ความเหนื่อยใจเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ ก็มาจากความจริงข้อแรกสุดของการทำงานเลยครับ นั่นก็คือเราเลือกเพื่อนร่วมงานไม่ได้ จริงไหมครับ คือมันมีสารพัดรูปแบบเลยนะ ไหนจะเพื่อนร่วมงานที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย คนที่แบบฉันถูกเสมอ ไม่เคยผิดเลย หรือแค่คำพูดลอยๆ ที่ฟังแล้วมันเจ็บจี๊ดดูดไปหลายวันเลยอะแล้วที่มันน่าเจ็บใจก็คือ ไม่ว่าเราจะทำตัวยังไง ก็โดนได้ตลอดเลยนะ เก่งไปอ้าวโดนหมั่นไส้อีก พอทำอะไรไม่เป็นก็โดนหาว่าไร้ประโยชน์ซะงั้น แล้วไอ้ปัญหาพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องภายนอกนะครับ แต่มันค่อยๆ กัดกินพลังใจของเราจากข้างในทีละนิดทีละนิด จนกลายเป็นความเหนื่อยล้าแบบที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้เต็มๆเลย มันคือความเหนื่อยที่ต้องฝืนยิ้มออกไป ทั้งๆที่ข้างในใจเรามันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิด เป็นความเหนื่อยที่ต้องคอยเก็บ คอยซ่อนความรู้สึกจริง ๆ ของเราเอาไว้ แค่เพื่อรักษาคำว่ามืออาชีพ และที่หนักสุดๆเลยนะ คือความเหนื่อยที่ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ทั้งๆที่เรารู้อยู่แก่ใจ เพราะบางทีการทำตัวนิ่งๆ เงียบๆเนี่ย มันก็เป็นวิธีป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดในที่ทำงานแล้วล่ะครับ เอาละครับ แล้วทีนี้จะทำยังไงกันดี จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่เลยว่า ที่ทำงานอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่ที่ทดสอบฝีมืออย่างเดียวนะครับ แต่มันคือบททดสอบของอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย ใช่เลยครับ นี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย การจะอยู่รอดในที่ทำงานได้เนี่ย เอาเข้าจริงมันอาจจะไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเก่งกว่าใครอย่างเดียวนะ แต่มันวัดกันที่ความแข็งแกร่งของหัวใจต่างหากล่ะครับ ว่าใครจะทน ใครจะรับมือกับแรงกดดันทางอารมณ์พวกนี้ได้ดีกว่ากัน พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มันมีเทคนิคทางความคิดอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เราปัดเป่าพลังงานแย่ๆพวกนี้ออกไป แล้วก็เก็บพลังใจดีๆของเราไว้กับตัว นี่คือ 3 สัจธรรมเลยครับ ที่จะช่วยสร้างเกราะให้ใจเราแข็งแกร่งขึ้น ข้อแรกเลยนะ ไม่ใช่ทุกคนที่ควรค่าให้เราไปใส่ใจด้วย ข้อ 2 ไม่ใช่ทุกคำพูดที่ต้องเก็บมาคิดให้รกสมอง และข้อสุดท้าย ไม่ใช่ทุกปัญหาที่ต้องพุ่งเข้าไปชนแบบเต็มร้อย โห ประโยคนี้คมมากเลยนะ บางคนเราต้องมองเขาเป็นลม มันคือการฝึกให้เราปล่อยวางเลยครับ คือมองพฤติกรรมแย่ๆของคนบางคน ให้เป็นเหมือนสายลม ที่มันพัดมาแล้วก็พัดไป จับต้องก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้ เหมือนกันเลยครับกับคำพูดแย่ๆทั้งหลาย ลองฝึกแบบนี้ดูนะ ฟังแล้วปล่อยทิ้งเหมือนเสียงรถผ่าน คือเราได้ยินนะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเก็บมันเข้ามาไว้ในหัวใจของเราเลย ปล่อยมันผ่านไป แล้วทำไมเราต้องฝึกแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ทุกเรื่อง ทุกคำพูด เข้ามาทำร้ายใจเราได้หมดนะ สุดท้ายแล้วคนที่จะหมดแรง คนที่จะพังก่อนใครเพื่อน ก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ส่วนนี้จะให้มุมมองระยะยาวกับเรา เกี่ยวกับเรื่องของความดีและความจริงใจครับ ประโยคนี้คือที่สุดเลยครับ เวลาไม่ได้คัดคนเก่ง เวลาคัดคนจริง โห มันบอกเราชัดเลยว่า สุดท้ายแล้วเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ย สิ่งที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ว่าใครเก่งกว่าใคร แต่มันคือความจริงใจ คือความเป็นคนจริงต่างหาก ใช่เลย เวลาเนี้ยมันก็เหมือนตะแกรงร่อนดีๆ นี่เอง ที่จะค่อยๆ คัดคนที่ไม่ใช่ คนที่เป็นพิษออกไปจากชีวิตเราเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็จะเหลือแต่คนที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นจริง ๆ ครับ และสุดท้ายนะครับ นี่เป็นข้อคิดที่ให้กำลังใจได้ดีมากๆเลย คือความดีที่เราทำความจริงใจที่เรามี มันไม่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศบอกใครเลยครับ เพราะความพยายามจริง ๆ ของเรานี่แหละ ที่มันจะพาเราไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น สูงจนเสียงนินทาว่าร้าย มันตามไปไม่ถึง และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายให้เรากลับไปคิดกันดู ว่าวันนี้หัวใจของเราแข็งแกร่งพอแล้วหรือยังครับ